กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหลายหน่วยงานในนามกลุ่มความร่วมมือ Dengue-zero แถลงข่าวยอดไข้เลือดออกพุ่ง หยุดข่าวร้ายด้วยการป้องกัน กระตุ้นให้ประชาชนร่วมกันป้องกันโรคไข้เลือดออกแบบเชิงรุก หลังพบผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ต้นปี 2568 กว่า 32,000 ราย เสียชีวิต 32 ราย เดินหน้า 4 มาตรการหลัก ทั้งเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง กำจัดยุงร่วมชุมชน ตรวจรักษาให้เร็ว และสื่อสารให้ประชาชนตื่นตัว ย้ำโรคนี้เกิดได้ตลอดปี ทุกเพศทุกวัยเสี่ยง โดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว
คืออย่างนี้อยู่ที่เป้าหมายของเรานะครับว่าเราจะต้องการเรื่องอะไรมาก ถ้าเราการลดอัตราตายมากๆ ต้องเป็นวัคซีน คือให้เป็น Dengue-zero แต่ถ้าเราต้องกับลดความรุนแรงของโรคคือการลดการ admit นะแต่ถ้าเราลดไม่ให้ติดเชื้อเลย คุณต้องไปจัดการเรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุง หรือไม่ก็ไปยุงโววาเกียหรือวิธีการอะไรที่จัดการเกี่ยวเรื่องยุงเพื่อไม่ให้ หรือไม่ก็ทาอะไรต่างๆ ที่เราไม่ให้ยุงกัดไอ้เงี้ย ลดการติดเชื้อ แต่ถ้าจะลดความรุนแรงของโรคลดการตายวัคซีนจะเป็นตัวหลักในขณะนี้เลย